4DBox
รู้ละ
การการฆ่าการแบบจะเอาหมีมาบ้านนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
มัน หมีมาบ้าเอาเชือกผูกแล้วเอาคนมันหนึ่งคนเป็นเหยื่อล่อแล้วเดี๋ยว
ฮัลโหล
อืม
คนมันก็อาจจะตายหลายครั้งหน่อย
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
ถ้าเกิดเป็นโลกความจริงคือแบบพูดจาไม่ถูกคนล่า
พูดจาขวานผ่าซางน่ากระทืบมาก
เอาก็มันจริงๆนะคุณ
ไอ้เหี้ยแกอย่าว่า เฮ้ย
ฉันต้องทำอะไรวะเนี่ยฉันลืมมันหมดแล้วนะสับสนมา
ฮะ สับสนวุ่นวายหาความเจบ่เจอ
อ๋อ เออรู้สึกจะต้องทำเฟอร์นิเจอร์ให้กรกับคุณครู
เนี่ยคุณกิ๊บผมเจออีกแล้วเนี่ย
อีฟ ลูกกลมๆน้ำเงินแดงๆหมดยัง
ยัง
เอาไผ่บล็อกเกบุริ
อืม
คือผมมีไผ่เยอะมากครับ
ตายดิน
ฮัลโหล
ค่ะเอามาใส่กล่องคุณ
ได้ได้ได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องไผ่ไว้ใจผม
อืม
เรื่องสมุนไพรอะไว้ใจผม
อืม
คุณคุณนะบท
อะไรของคุณวะ
บทมัน บทมันคุ้นคุ้นว่ะ
เฮ้ยใครเอาบล็อกเกาะใครเอาบล็อกเกล็ดไปบ้ะเนี่ย
เฮ้ย เองเหรอ เฮ้ยหมีสวัสดีหมีสวัสดี
no no
ไป
จ้า
อ๋อ
หมีสวัสดีโอ้ยโอ้ยอีดอก โอ้ย
เฮ้ยซอมบี้เด็กขี้ไก่ลงลาวาไปแล้วเย่
อืม
อ้าวโง่เลย
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
พอดีมันเกิดที่ตรง spawner ไงแล้ว แล้วมันก็ไหลลงไปเลยจับกับดักผมไปแล้ว แบบโง่เลย
อืม อ้าวตรงนี้มี ตรงนี้มีไม่บอกไม่เอากระดูกไปปั๊มเฉย
ไปสวัสดี
สวัสดี
ยิบเอากระดูกก็ได้ผมมีกระดูกอยู่สองอัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไว้กล่องกล่องหน้าบ้านคุณกิฟนะ
จ้ะ โอ้ยผักมาเยอะแยะจะไปดูดูอะไรตรงนั้นมาเนี่ย
เอาไปเอาไป ผมมีอะไรหลายอย่างเยอะแยะมากมาย
เขาแม่
อืม
เขาแม่ขอหลักติสหนึ่งอัน
ลาปิส
ดินดินดินต่อไปก็ดิน
มองอะไรวะ
อยากให้ทุกคนมาดูอยากให้ทุกคนมาดูระบบ กับดักของผมมากเลยแต่ไว้ที่หลังได้แหละไม่เป็นไร ถ้ายังทำไม่เสร็จสมบูรณ์อี
ก่อนนี่หนักทำระบบนะในรู้สึกว่าในกลุ่มอาจารย์กรเขาจะเป็นเรื่องระบบอยู่คนเดียว
กระดึบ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 
หมีหมีหมีเพื่อนมาดีหมี
จะว่าไปยังมีคนถนัด redstone circuit อยู่หรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
เฮ้ยทำไมไผ่แม่งขึ้นเยอะ
โอโซละ โซละโซละถนัดปะ
คืออะไรเหรอ
redstone อะวงจร redstone เขาเรียก redstone circuit
เฮ้ยเนี่ยผมเจอหมีเว้ยประเด็น
ผมพอได้พื้นฐานถ้าเกิดอันไหนไม่ได้ก็เดาสุ่มมั่วๆเลย
ค่อนข้างที่จะ
เอ้ยแต่ก็แต่ก็ออกมาผลก็ออกมาดีนะไม่ได้ออกมาแบบแย่
อือฮึ
เชียลาวาลาวาอัดหัวไปแล้ว
เจอไผ่อีกแล้วครับไผ่ เรื่องไผ่ไว้ใจผม ไหนว่าไผ่อ่าเมื่อกี้เห็นว่าแบบไอ้เหี้ยหมีแม่งลงไปในนั้นละ ไอ้หมีมานี่ มึงยังจับกูยังต้องเคลียร์กันอีกเยอะเอ้ย คุณหมีกับผมต้องเคลียร์กันอีกเยอะครับมาครับมาทีดีกัน
อืม
เรามาตีกันครับคุณหมี เรามาเด้าด้านน้ำเถอะ
ทำไมลาวามันเยอะจังเลย มันจะ
มาเด้ากัน
เออ ไอ้ฉันก็โดนผู้ปกครองฟ้องดุอีก
หมีไงผมพูด เยอะ ผมคุยกับหมีอยู่
แต่ฉันไม่ได้ยินเลย
เจปุรีได้ยินไงเจปุรีก็เซนเซอร์สิเซนขี้เกียจเซน
เอาเอามาเป็น ทำไมฉันต้องเปิดเซ็นเซอร์ด้วยนะฮะ
หนูก็ขี้เกียจเซ็นนะบ่องต้อง
อ๋อ เย้
หนูไม่ค่อยมีเวลามานั่งตัดต่อทั้งหมดเนี่ย
เฮ้ยเราเจออีกแล้วต้นไม้ เราแค่บอกหมีเฉยๆว่ามาเต้นกัน
เราชอบมาเต้นมาเต้นรำเราชอบมาเต้นมาเต้นกัน
เราชอบมาตื้อกัน
เต้นรำแม่งตีกันเฉยเลย
ทันที่
เฮ้ยเจ้าผู้นี้ใจร้ายอะว่าเขามา เขาผิดอะไร เขาจะฟ้องพระเจ้า
ที่ที่เคยมาให้กระโดดมา
มุกเดิม
จะฟ้องพระเจ้า
คอกกี้เบอร์หนึ่งคอกกี้เบอร์สอง
จะฟ้องพระเจ้า
ไม่น้อย
เจ้าหมีมาเต้นกัน
ๆอีเล็ก
วัด
เออเราทำทางให้มาง่ายๆเลยนะไอไอให้ไปง่ายๆเลยนะไอไออะไรวะไอเขาเรียกว่าไอ spawner
มาเต้นกันเจ้าหมี
อืม
มองอะไรวะ มาเต้นกัน
วิ่งผ่านหน้าหลายรอบด้วยกัน หากระบองเพชรต่อแบบ เอาอะไร
ขอบคุณไข่จาก
ไปอ่ะ
ขอบคุณไข่เกปุริกินดีมีประโยชน์นะฮะ
เออ
ไข่ปลาสามนางสองหน่อ
เออ
แต่แต่แต่
วางน้องแฟนแฟน
ช้างน้องแผ่น
วางหาอะไรแล้ว
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกวางลองไปกัน
ช้างไม่ลองไป
ตาม
อ๋อช้างดูกวาง
ช้างเป็นเป็นแมวร้องห้อง
เหมียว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 
อะไร
แมวร้องห้อง
อ่าเนี่ยคุณเซ็นด้วยนะอย่าลืม
เฮ้ย
ไม่เป็นฉันไม่ได้หยาบคุณน่ะหยาบ
คุณอย่าหยาบผมไม่หยาบผมยังไม่พูดเรื่องนี้เลย
เหรอ คำว่าพ่อง คำ save เว้ย คำว่าพ่องคำ
ห้องมันเนย
save นะ
นะ นะ
เออ
ผมพยายามเชื่อ
รู้ไหมว่ามัน save มาจากคำว่าอะไร
มั่นใจ
บกพร่อง
เจ
ฮะ
ร่อง
อะไรนะน้องฟัง
บกพร่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าพ่องมัน save มาจากพ่อมึงอ่ะ
ตาย
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
น่ารักจะตาย
ส่วนคุณอ่ะไอ้คำที่คุณพูดมาทั้งหมดมันไม่เห็นจะ save ตรงไหนเลยไอ้บ้า
ผมบอกมาเต้นกัน
มองแล้วก็ตบ
ผมบอกมาเต้นกันผมผิดตรงไหน
ไม่ใช่เว้ยก่อนหน้านี้เว้ย
เวล
พ่อแก
เต้นกัน
Welcome Welcome to เอ่อ spawner
บากน้องๆฉันฉันมันเสร็จแล้วพวกฉันไม่เป็นด้วยแล้วเด็กก็ต้องมาฟัง
spawner ซอมบี้
อ
ผมีบอกว่ามาเต้นกันเชื่อผมเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
เชื่อผมไว้ใจผมเรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
โอ้ยโอ้ยก่อนก่อนก่อนจะพูดหยาบแล้ว
ไปไป ไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
กินอะไรกินอาหารหมาที่อยู่หน้าบ้านแล้ว
เฮ้ยหมีอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทำอาหารเราตัวเล็ก
ไปแล้ว
มาเต้นเรา
อาหารเราอะ
นะต้องเพชรนะ
อาหารเราอ่ะ
เอาเที่ยงคืนเหรอเนี่ย
ไปแล้ว
ดึกแล้ว
เล็ก
อันนี้ตอนกลางคืนเหรอตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เอาเหรอ
เวลาที่ห้า
ใช่ตอนนั้น
ผิด
สะพายกระเป๋าอันนี้แล้วไม่รู้อันไหนเลยอันไหนวันไหนคืน
ดูง่ายจะตายนะกลางคืนกลางวันเนี่ย
มันเพลินไงพี่มองจากพื้นเนี่ยน้องกิฟ
แต่ แต่มันใส่ในในวิชั่นไง
เฮ้ยสวัสดีเว้ยเจ้าหมีสนใจมาเต้นกันเปล่า มา
มันจะกลายเป็นอย่างอื่นในประเด็น
มาเต้นกันอู้อู้อู้ตายเรียบร้อย มาเลย มาเลยมาเลยนี่ไงตายซะแกเออเรียบร้อย
คุณครูเดินไปถึงไหนเนี่ย
เราเดินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
เนี่ยแหละถึงได้หลง
นึกถึงพี่แคท
ผมแบบ
ผมก็ตายกลับมาแล้วกัน
สวัสดีกิบบุร
ตายก็กลั
ี
ไม่อะ
บบ้าน
เราไม่หลงหรอกเราเซียน
กิปเปอร์
จ้ะ
เอากิบบุรีม้าม้าหนีไปนู่นเลย
ไว้ใจเรา
ไหน
อุ้ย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 
ม้าพี่กิฟนี่ตน
อุ้ย
เอามาหนี
อุ้ย
ดีเนอะ
ไปไหนอะ
เนี่ยอยู่ตรงนู้นละ
อุ้ยเราเจอแล้ว แกร้องอะไรวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนูขี่ราชินีแล้วมันแหลกมากอ่ะ
เป็นบ้าอะไรของมึง เจอฟอสซิลอะ
อ่ะทำไมอ่ะ
มันมีผงผงไง เวลาเวลาหนูเลยตัดสินใจว่าเวลาอยากจะปลูกดอกไม้ค่อยค่อยย้อมตัวเป็นราชินี
ฟอสซิลซี
ใช้สีอะไรย้อมเป็นราชินีเหรอ
สีขาวง่ายมาก ผงกระดูกเนี่ยแหละ
โอ้
ถ้าเกิดเรนโบว์
แล้วตัวสีนั้นมาใช้อะไรอ่ะ
ฮะ อ๋อฟาเตอร์
แล้วตัวที่น้องไม้
ฟาเตอร์ชายใช้สีเหลืองดอกไม้สีเหลืองเต็มไปหมดเลย
ใช้สีอะไร อ๋อ
แล้วก็เรนโบว์แดชใช้สีใช้
ง่ายดีนะ
ไปแล้วเพื่อนโชคดี
ใช้ลาพิษ
อือ อืออย่าเว้ยอย่าอย่าเออ
ส่วนลูน่าส่วนลูน่าใช้สีดำเป็นหมึกกันแหละดวกอะ
แก
เป็นแล้ว
แกมัน แกมัน ฉันเกลียดแก ไอ้หมอผี
เกดแก ไหนวะเนี่ย
หัวเก
เกาะใครฝากครับเกาะหน่อยได้ไหม ครับเกาะอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มีมีเหล็กอยู่ตรงไหนอะเหล็กเหล็ก
ได้ได้ได้เลยค่ะให้
เออไม่ต้องก็ได้ผมพับเองเอาเหล็กมา
เอา
อุ้ย ม้าตาย
แล้วใครขี่ม้าใครขี่ม้าอะไรบนบนฟ้าวะน่ากลัวไหม
เฮ้ย ม้าตายเหรอตายได้ไงอะ
creeper ระเบิดใส่
กรรม อย่างน้อยเรายังหาเพชรใหม่ได้อยู่ใช่ไหมล่ะ
โอ้ไม่น่า
โอ้ยเยอะแยะเลย
น้องไม้เออ
ฮะ ทำไมเหรอให้ให้ให้ไปหยิบบล็อกเอ้ยให้ไปหยิบใบมาใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราไปลุยต่อนะทุกคน
อืม
มาเลยซอมบี้ ฉันหัวย่างอยู่แล้วตี
อีกที่กลับไม่ได้ ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วด้วยเนี่ย
ตี ตีตี
กรรม
อ๋อที่อยู่ใกล้ๆกับ
ตี
ใกล้ๆกับปราสาททรายอ่ะ
ตีตี
ให้เอาไบต์กับผงกระดูกให้ไหม
อืม
จะได้ไม่เสียเวลา
อย่ายิงว่าอย่ายิงปืนมันลั่นเดี๋ยวปืนมันลั่นรู้ป่ะ กูบอกว่าอย่ายิง บอกว่าเออ
พรวด
เออ
แน่ใจว่าปืน
ปืนชัดๆเห็นสองตา
หนู สองตาหรือสองตาตุ้ม
ปืนชัดๆปืนชัดๆเห็นสองตาเหล่ข้างซ้าย
กีบ ชึบ โอ้โอ้เดี๋ยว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 
เชื่อหมอไว้ใจ
ที่เราตียาอ้าวยาหาย
อ้าว
เออ อุ้ยอุ้ย้
โอ้โอ
อย่าร้องอย่าร้องเพราะผมคนนี้มันเป็นแค่
ตายไหมเนี่ย
ถ้าเกิด
เอาละเอาเอาละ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 
ถ้าเกิดอ่ะ แล้วกระเป๋าอ่ะ
ทำไมอยู่กระเป๋า กัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูขอหาที่ปลอดภัยก่อน
ก็แค่เจ้างูเจ้าเปียว มองมันดูให้เป็นเหมือนเจนกินเวลาลาลา
เดี๋ยวหนูขอมองหากระเป๋าก่อน
เราตา พูดมาตรงๆได้ไหมต้องฟื้นเพราะใจเพราะใครกัน ต้องมีเรื่องไหน
เอ
คุณร้องเพลงอะไรเนี่ยคุณเฟิร์น
เอวัน
เขาร้องเพลงที่ผมเคยร้องอยู่ประจำไงทำไม
ไม่เกย์ฉันฟังแล้วปวดหัว
อืม อะไรทุกอย่างต้องเกย์หมดเลยได้ไงวะเป็นการที่ทำเองที่คนเขาบอกว่านะ
มีแม่มดอยู่แถวนั้นน่ะเดี๋ยวนะ
เออ
เออ
แม่งเอ้ยทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยฮะ
ให้เอาไว้คืนให้ก่อนไหม
ต้องมาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้
หนูจำจุดได้
อะไรนะน้องไม้
มีแม่มดอยู่แถวเนี้ยหนูเข้าไปแล้วโดนยา
แม่มดไหน เออถอยให้
อยู่ มันอยู่ไกลหน่อยอ่ะ
ตรงแถวๆไหน
มันเข้ามาในทะเลทรายอ่ะ
อย่าไปกลัวเชื่อ
อืม
ตรงจุดที่พี่กิฟตายคราวก่อนอ่ะ
ลองดูโซลาที่เป็นเกย์และเล่นกล
จะไม่จบ
โซลาเป็นเกย์ใช่ไหม
ละละ
มีอยู่ไป
ถูถูถูตะเกียงเรียก
อืม
ว้า
อลาดินกับตะเกวิเศษ
แล้วก็นะอยากได้เตียงแบบไหนสีเขียวเหรอ สีอะไรดำ
เดี๋ยวรอให้มอนไปหมดก่อน
อย่าเพิ่งดิ ผมยังไปขึ้นไปเลยนะแม่ใจเย็น
ไม่ก็ดูที่คราฟไง
อ๋อ อ่าเตียงเตียงแบบไหน
ตอนนี้ว่า ดูดิ
เอะ
โอ้ยไอสัตว์
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าทำเขาออกเฮ้ยใครยิงวะ
อ่าสีเขียวเข้มครับ
เฮ้ยหายเกิดอะไรขึ้นวะอ๋อคลิปเล็ก ตกใจหมด
มีระบายแบบเจ้าหญิงไหม
อะไรอย่างสอน
ฮะ
อยากให้มีระบายแบบเจ้าหญิงไหม
โอ
ไม่เอาอ่ะ
้ ทำไมทุบกระเป๋าไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยแบวุ
ทุบไปเรื่อยๆไปเรื่อย
แบวุแบวุแบวุ
เดี๋ยวรอใกล้จะเช้าแล้ว
ๆมันจะขึ้น มันจะขึ้นเหมือนไม่แตกอะน้องไม้เดี๋ยวมันก็แตก
ไอ้แบบวุบแบบวุบจัดการแม่งล่าแม่ง
เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
มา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 แบบอย่ากลัวยังไงยังไงบวกบวกบวกมาเลยมาเลยเอ้ย
ตาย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 แน่ๆตายแน่ๆ
เอ้ยแบบวุบมามา มาดิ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 อุ้ยอุ้ยสัสมาดิมาดิเข้ามาไอ้ตีเข้ามา
เฮ้ยอีกตัวมาอีกตัวมา
ไอ้ตีเข้ามาไอ้ตีเข้ามาดิว้าวว้าวว้าวเอื้อเอื้อยังไงยังไงจะกลัวจะกลัวบวกบวกจะกลัว
อืม
บวก บวกมันบวกมันเออนั่นนะบวกมันอย่ากลัวอย่ากลัวบวกมันดี
ถามหน่อย
นี่
ถามหน่อยม้านี่มันเจนเลือดไหมอ่ะ
นี่
ไม่รู้อ่ะ
หาไหน
นี่
พวก Animal Bite อ่ะมันจะเจนเลือดไหมถ้ามันเสียเลือด
นี่
no
ไม่เหรอ เสกใหม่อย่างเดียวสินะแบบเนี้ย
อืม
อือโอ้ยโอ้ย
จอนจอน
นี่เลย มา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 
ทำไมมันวับได้วะ
มาโอ้โหอะไรนี่ หายากนะมึง หายากนะมึงเออ
Werewolf ค่ะ
อืม
อย่าได้กลัวมันบอกหัวใจตัวเองเอาไว้
เออ
อย่าเกรงกลัวมันเพียงไม่มา
ฮะ
ปล่อยพ้นได้ จะ เอาโซลามันเป็นเกก็แค่
เอาแกขาดมือ
เป็น
ไหน
เอ้ย
เออ
โอ้ทำ dungeon คนเดียวก็เหนื่อยพอควรเนี่ย รู้เลยว่าพี่จิ๊บเหนื่อยขนาดไหนเห็นไหมครับ
อืม
อืม
แม่งเลยอดได้ของดีเลย
โอ้ creeper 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 ลูก
ยื
creeper
เดี๋ยวดูต่อนะแกะตามมา โอ้โห เอพีด้านล่างนี่มันช่างแบบ น่าแสวงหาที่จริง เจ๊จริงจริงกระเบล โอเคเรียบร้อย โดดขึ้นมาโดดขึ้นมาโดดขึ้นมา เฮ้ยยิงอะไรโอ้ย แกะแกะแกะ
แก่แก่โอ้แก่แก่โอ้แก่แก่โอ้แก่ จอด
เดี๋ยวนี้ซอมบี้ครับ
อุ้ย
เรื่อง
เดี๋ยวเถอะ
อะไรเหรอ
โอ้ยโอ้ยหัวโขก
ยิงแม่อยู่ใช่ไหมแก ไม่รู้ว่า
โอ้ เจออีกแล้ว ไผ่เต็มเลยเรื่องไผ่ยกให้ผม เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม โอเค ตอนนี้เราตีเรียบร้อยแล้วครับปึ๊บ แหม ไอ้เด็ก โอเคฮะเดี๋ยวเราวิ่งไปทางนู้นต่อ เป็นไงบ้างความเสร็จสมบูรณ์แล้วเหรอ
กับดักสมบูรณ์แล้วกำลังทำทางเดินอยู่
อืม แล้วน้องไม้ทำอะไรอยู่
พ่อแม่อยู่ไหนอะ
อยู่อยู่ตรงหน้าปราสาทครับผม
จะเสกม้าใหม่เลยไหม
อืม
อันนี้สีย้อม
แกะแม่งเยอะ แกะเยอะแยะ
ยังไม่ได้เอากระเป๋ามาจ้ะ
เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
อ้าว
ลืมบอก
แล้ว
ไหนๆมาลงมา
จงจง
หลาลง
ไว้ใจผม โอเค
เดี๋ยวนะลงเร็วๆสิลูก
แม่ เอาไม่ได้
อยู่ไหนแล้วอะ อ๋ออยู่ตรงนู้น
ทำไงดีวะ
อะไรบ้าง
นี่
อ้าวไหน
อยู่คนใกล้มากน้องไม้
มองไม่เห็นอ่ะสันไอ้ม้ามันบังหมด พัตเตอร์ชาย
บ้านอะไรสักอย่าง เข้าไปดูครับ
นีราชินี เราชอบเธอนะแต่เธอพอเธอพอขี่เธอแล้วมันแหลกมากอะ
อืม ราชินีบอก ต้องให้ราชินีเท่านั้นที่ขี่ได้
จ้ะ
ในในเกมวิขี่ก็ไม่เชื่องหรอกคือเรามั่นใจ
เลย
อืม
โอ้โอ้โอ้
พูดอย่างนั้นแหละ ได้เจอพีระมิดเว้ยเข้าไปดูครับ
ยังไงวะ
โอ้พีระมิดฟาโรห์
ครับ แต่งห้องดีว่ะ
ว่าไงพีระมิด
อ่า
ครูเดินไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ว่าไงพีระมิด ลงมาเจอฟอสซิล
เออ
ดูรู้ว่าไอ้
เฮ้ยเชี่ยอุ้ย
ไอ้ช้างพวกนี้มันสามารถเอาเอาพวกผ้าอะไรไปใส่ได้ด้วย
อืม
เอ้ยเราเจอกล่อง
แต่ช้างไม่ยอมกิน
พีระมิดนี่ได้ข่าวว่าสำรวจแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อไอไอตรงที่ไอที่ทำไออะไรสำรวจนะ
ตำรวจแล้ว
อะไรนะทำไม
อ๋อพีระมิด
คน
คุณครูไปคุณครูเดินเล่นไป
อ๋อตรงทะเลตรง ตรงทะเลทรายนะ
อือหือ
เออ
อ๋ออันนั้นเราสำรวจแล้ว
เฮ้ย
วัดอุดเลยเหมือนใจอุด
ลงไป ลงไป ลงไปช่วยด้วย
ขึ้นมาเองลงไปแล้ว
ช่วยด้วย
เอ้ยลุงนี้น่าจะแบบไม่น่าเอาไอ้ที่วางบางออกเลยน่าจะเหยียบระเบิดปุ้มไปเลย ไม่น่าเอาออกเสียดาย
อืมไม่ได้เอาออก
ไม่ได้แค่ โอ้ไปได้อยู่
เฮ้ยคุณครูตีม้าทำไม
อะไรอ่ะ
ตีม้าทำไม
พาคุณครูที่นี่ต้องมา
ฆ่าแม่ง
เราไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ เราตั้งใจกระโดดออกมาด้วยความไม่รู้
แอม
อืออืออือ
คุณครูเดี๋ยวม้าตาย
น้องไม้ตายไปก่อนแล้ว
เฮ้ย
ตีมาน้องไม้แล้วแม่งมัน
คุณครูมันเปลืองไหม
คุณครูอยู่ไหนวะ
มาเอามาเองนะกระตุย
แจกใหม่ก็ได้
คุณครูอยู่ไหน
ม้าทำหน้า ม้าทำหน้าแบบเศร้ามากไม่เป็นไรนะเจ้าม้าน้อย
คุณครูอยู่ไหน
คุณครูอยู่แถวพีระมิด
เราอยู่ตรงพีระมิด
พีระมิดทะเลทราย
เนี่ย
ทะเลทราย
ฆ่าแม่งเลย
แป๊บนึงหลุด
เอ
ทำไมกำลังเครียดแค้นไปเครียดแค้นมาหลุดเฉย
ในการต่อสู้
ตรงไหนอะคุณ
ใหญ่ หาเอาดิพีระมิดมีตั้งเยอะแยะ
อ้าว
อืม อืม
อุ้ยเรื่องหญ้าต้องยกให้ผมเยอะที่ไหน
ฟัง
ไผ่เยอะมากอะบอกเลย แม่งแบบไผ่ขึ้นแบบเยอะแยะมากมาย ผมนี่เป็นคนชอบเก็บไผ่มาเลย
แมะแมะแมะโอเค
เก็บมาให้เก็บนี่
อืม
พี่กิฟต์ตอนนี้ไบร์ทอยู่ไหนเหรอ
ไปที่นี่จ้า
นี่ไงเจอแล้ว เต็มเลยไผ่ โคตรเยอะ บุ๋ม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 
อันนี้
บุ๋ม
นะครับ
อุ้ย
เดี๋ยวจะบัตกิ้งได้ด้วย
เออมันกระโดดได้ด้วยอะ
บุ๋ม
มีเจ็ดดวง
บุ๋ม
ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็จะเป็นไอ้นี่ใช่ไหมตัวที่เรนเปียวชอบ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นต้องสีดำหมึกอะดวกอะ
จำ
ลูน่าต้องสีดำส่วนส่วนสีส่วนลาพิสลาซูลี่เนี่ยเป็นเรนโบว์แดชที่ก่อนจังชอบ
อ๋อ อ๋อเออใช่ใช่
พี่เล็ก
อืมอืมโอเคโอเค
เขียน dungeon ภาษาอังกฤษใน Minecraft ให้หน่อย
ดันเจียน
เดี๋ยวไผ่ไว้ใจ
อืม
ได้เท่าไหร่อะหกสิบสี่อันแล้วคุณเก็บไผ่อะ
เดี๋ยวดูก่อนดีกว่า
เยอะปะ
แบบจริงๆที่บ้านก็ปลูกอยู่นะ
โอ้ยเกิดเกิดเกิดกันเป็นแถว
สวัสดีค่ะนี่ไงครับเอาไปค่ะ
เออใช่แต่ลาวามันแต่ลาวามันมันไม่มีผลต่อซอมบี้ตัวเล็กนะ
เอา เอา
เพราะมันตัวเตี้ย
อ๋อ
อ้าวจริงเหรอ
อืมตอนต้องมาตีมัน
ทำไมอ่ะ
ตัวมันเตี้ยไง
แล้วก็ต้องตีมันอย่างเดียวสินะ
เนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับลาวา
ก็ลาวาผมวางเหนือกว่าหนึ่งบล็อกไง
อ๋
อืม
อืม
อ
มันก็เลยแค่ได้แค่ไฟไหม้ตาย
อืม
ก็คือซอมบี้เด็กอะเราต้องมาตีอย่างเดียวแต่ไอซอมบี้ตัวใหญ่อะก็โดน
ซอมบี้เด็กเราตีอย่างเดียวแล้วมันวิ่งลอดช่องมาได้ปะ
ไฟเผาตาย
เออ
ไม่ไม่ครับผมวาง slab เรียบร้อยแล้วมันมันไม่สามารถทะลุออกมาได้ครับ
อ๋อ
ถูกไหม
อือฮึ
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นอุ้ยอุ้ยซอมบี้ติดไฟอุ้ยอุ้ย
อันนี้เป็นสปาวซอมบี้ อันนี้เป็นซอมบี้อย่างเดียวใช่ไหม
อุ้ย อุ้ย
ได้ซอมบี้อย่างเดียว นี่คิดนี่ระบบจะเป็นไง
เออ
อืมโอเคอุ้ย
เออ
ก็โดนให้ซอมบี้เกิดพอซอมบี้เกิดก็ลงไปข้างล่าง
แต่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  แต่แต่แต่ แล้วคุณกิฟให้อะไรมันไข่ดาวเหรอหรืออะไร
อ๋ออันนี้ไง อ้าวซุปแครอทไม่ใช่อ่ะฉันให้อ่ะ
ไหนอะมันอยู่ไหนทุกหลอดอ๋อ
เอา ตายค่อยๆตายค่อยๆตาย
อยู่ในกล่องหน้าบ้านไง
โปรแกรมสแกนไวรัสมาเด้งอะไรตอนนี้ลูก
ขอบใจมากขอบใจมาก
แต่ของก็จะ drop เข้ามาในนี้ กิเล็กถ้าเกิดอยากได้เวลก็ กิเล็กกิเล็กฮัลโหล ถ้าเกิดอยากได้เวลก็มาปิดกดปิดแปะลาวาก็จะหาย
เกมโพลีสาม
แล้วก็เราก็ตีสบาย แต่พอเราจะขึ้นไปก็เท่านั้นแหละก็ขึ้นพอเราจะขึ้นไปก็กดเปิดแค่นั้นแหละ
มี stick บ้างไหมอะ
มันจะได้ความ
stick อยู่ตรงไหน
ครับสิครับผม
ผม
ปิดดีกว่า
มี stick อยู่อันเดียว
เราเก็บของมาหมดแล้ว เอาเฮ้ย เนี่ยมันจะทะลุออกมาไม่ได้ทำได้เด็ก เก็บเวลเพลินเลย ขอขอสักเวลหนึ่งกันเพราะว่าจะสามสิบแล้ว มันไม่ค่อยเกิดเราไปปักไปคนเปล่าวะ
อืม
ไปตีที่มืดเลย อ่ะมืดนะลูกมืดมืดมืด มืดแล้วนะลูก
ไปไว้ใจ
ไม่ได้ยิงเหรอเนี่ยว้าว คุณต้องใช้ตุงเซฟหรอก
แล้วซอมบี้เต็มเลย
มืดนะลูกมืด
การเดินทางไปไกลนี่มันช่างลำบากยากเข็ญจริงๆ ก็คือทำไมผมเอามือเอามือทุบหินธรรมดาแล้วมันไม่แตกอะครับ
รู้สึกว่ายังไง ว่า ชิบหาย
งงมาก
เอ้ามือทุกผีไม่ได้ไปแต่ที่ยังไงแล้ว
ทำไมมันไม่อะคูสติกเลยฮะหรือมันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
เป็นมานานแล้ว
มันก็เป็นอย่างนี้แหละคุณ
อะไร เฮ้ย
เฮ้ยจะไหลทุกจะไหลลงลงน้ำแล้วเอ้ยจะไหลลง <laughs> น้ำน้ำพี่ลาวา
น้ำเลยเหรอ
เอ้ยมาเลย spider มาเลยมาเลย spider มาเลยนี่ไง นี่ไง
อ้าว
นี่ไง
ฟอเตอร์ชายไปไหนลูก
เฮ้ย
อ๋อ
เดินแจกเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปหมดเลย มึนหัวแม่น้องๆแม่
วันนี้เฮ้ยคุณดีครับขวาเอ้ยควักจอบให้เราหน่อยจอบ
เออเล่นไปก็ไปคราฟแล้วแต่นี่ยังไม่ว่างเลยอ่ะ
เอาผมไม่มีของอ่ะแล้วไม่รู้คุณไม่บอกว่ามันอยู่ตรงไหนเอ้า
เออกิบเล็ก กิบเล็กกิบเล็ก
ฮะ
อุ้ยได้ชุดหนัง enchant กิบเล็กเออ ไอพวกของ enchant เนี่ยมันต้องใช้เวลเท่าเวลสุดๆเวลเท่าไหร่นะสามสิบป่ะสามสิบเป๊ะเลยเนาะ
สามสิบ ไม่เป๊ะนะเราที่เราไปเอ็นชานมันก็ยี่สิบ
อืม
เอาซอมบี้เข้าเข้าไป
แปดยี่สิบห้า
ไม่ไม่ไม่สูงสุดอะสองสูงสุดอะ
อืม
สุดจะสามสิบ
สามสิบเนาะอุ้ย
เอา pickaxe หรืออะไรนะคุณครู
Pickaxe อะเอาไว้ขุดอะไรนะขุดดิน เออขุดหิน
เฮ้ยแป๊บนึงฉันดังอีสโนวี่เข้าบ้านนั่นเดียวก่อน
โนยออกมาอีกแล้วเหรอ
ทำอะไรไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไม่
เออ
อืม จัดการอะไรไปก่อนให้เสร็จก่อนก็ได้แล้วค่อยทำให้ผม ผมไม่รีบเพราะตอนนี้ฆ่า creeper อยู่
ฮะ อะไรทูนิกทูนิก
แถวล่างยกให้คุณเลยได้
เออขอพรวนเลย
ได้กิเลสได้ได้เสื้อหนังอันเบกกิ้งสอง
ขออะไรนะ
อ่าที่พรวนดินเนี่ย
โอเค เดี๋ยวนะ
ได้เสื้อหนังอันเบก
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากสอบถามเรื่องอะไรให้เข้าไปที่เพจชินนี่ชาย CH ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ หรือแชทมาทาง Facebook โดยตรงเลยก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย